พระสมเด็จที่ไม่ตัดปีกองค์นี้นะครับถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ดูเข้มขลังและก็สวยงาม ดูมีมิตินะครับ เนื้อพระทำจากเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับเป็นการหล่อแบบโบราณนะครับเห็นไหมครับ จะมีสนิมไขขึ้นมาเกาะอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระบ่งบอกถึงอายุและก็กาลเวลา ก็ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ด้านในขององค์พระก็จะมีการตอกดอกพิกุลเอาไว้เห็นไหมครับ ที่เห็นเป็นลายๆนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับเป็นฝีมือของช่างบางหลวง ที่ให้ความสนใจนะครับกับพระองค์นี้ เส้นซุ้มก็จะมีการประดับด้วยโลหะนะครับเป็นโลหะสีทองสวยงามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นด้านในขององค์พระก็เช่นเดียวกันนะครับมีการตกแต่ง ด้วยโลหะสีทองคล้ายๆกับดอกพิกุล ที่เข่าขององค์พระและก็ที่วงแขนนะครับ ที่เข่าก็จะคล้ายๆกับหอยนะครับ หอยปลาก็ความหมายดีนะครับ อุดมสมบูรณ์เหลืออยู่เหลือกินนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ เห็นไหมครับเนื้อก็จะดูเหี่ยว เป็นการหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะใช่ว่าจะไม่มีการเหี่ยวยุบย่นนะครับพระร้อยกว่าปี เมื่อได้อายุนะครับ เนื้อโลหะก็จะมีความเหี่ยวยุบย่นได้เช่นเดียวกัน ส่วนด้านหลังขององค์พระก็จะมีตราลัญจกรนะครับ ของรัชกาลที่ 4 ที่ไม่ตัดปีกนะครับ ส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ว่าถ้าหากว่าตัดปีกนะครับ จะเป็นพระสี่เหลี่ยมสมเด็จทั่วไปนะครับ ถ้าตัดออกไปก็จะไม่เห็นตราลัญจกรนะครับได้อย่างเต็มองค์ เมื่อไม่ตัดปีกนะครับก็จะเห็นตราได้อย่างเต็มองค์นะครับก็ถือได้ว่า เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับถ้าหากว่าผมวิเคราะห์ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่เนื้อขององค์พระ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้ว่า เนื้อพระมีความเหี่ยวยุบย่นเหมือนที่ผมบอกนะครับ ด้วยกาลเวลา เห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วก็จะมี สนิมไข่นะครับขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิวของตะกั่วนะครับ บ่งบอก